ไม่ใช่ว่าไม่รักแตงโมนะฮะแตงโมเป็นน้องที่ผมรักมากคนหนึ่งเราทำงานไปด้วยกันผมก็อยากจะรู้ความจริงแต่ผมสัญญานะครับว่าถ้าเรื่องนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาแล้ว ศาลท่านได้มีการลื้อคดีนี้อีกครั้ง ผมทำแน่นอนครับก็
หนุ่มกรรชัยตอบชัดทำไมโหนกระแสไม่ทำเรื่องแตงโม ยันไม่มีใครมาบงการได้ เฉลยความจริงไม่ทำข่าวแตงโม หนุ่มกรรชัยตอบชัดทำไมโหนกระแสไม่ทำเรื่องแตงโม ยันไม่มีใครมาบงการได้ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกสิบแปด หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่า ตอนนี้มีคนบ่นผมสองเรื่อง เรื่องผม ผมตัดมาให้แล้วนะ อีกเรื่องคนอยากรู้ทำไมผมไม่ทำเรื่องแตงโม ส่งเข้ามาจังเลย วันนี้ผมจะบอกว่าทำไม ผมถึงไม่ทำเรื่องน้องแตงโม มันก็มีเหตุและผล อาจจะไม่ใช่เรื่องสากลเท่าไหร่ แต่เป็นเรื่องของผม เรื่องส่วนตัวบางอย่าง ผมจะเล่าให้ฟัง จะมาเฉลยว่าทำไมไม่ทำ แต่ไม่ใช่ ไม่ติดตามนะ ติดตามตลอด มีการพูดคุยเรื่องนี้หลายครั้งหลายหน ผมเห็นก็อึดอัด ไม่รู้จะพูดอย่างไรดี คนอาจจะมองเป็นที่ทนายตุ๋ยหรือเปล่า ทนายคนเดียวกับแซนหรือเปล่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทนายตุ๋ยเลย ผมทำโหนกระแสมีคดีเยอะ มีทนาย หกถึงเจ็ด คน มีทนายตุ๋ยด้วย แต่ละคนได้รับมอบหมายคดีที่ถนัดปกติทั่วไป ผมเชื่อว่าคนติดตามผมจริงๆ เห็นการทำงานโหนกระแสจริง ผมไม่ค่อยไว้หน้าใครเท่าไหร่ ถ้ามีความผิดเกิดขึ้น ผมพร้อมต่อสู้ด้วยเสมอ ผมก็เสียพี่เสียน้องไปเยอะแยะ เรื่องทนายจึงไม่ใช่ประเด็น หากย้อนไปสามปีก่อน โหนกระแสทำเรื่องน้องแตงโม โหนกระแสผมทำเยอะที่สุด ทำทุกมุม ทั้งเรื่องคนบนเรือ เรื่องที่เกี่ยวข้อง เรื่องราวแตงโมที่ทำไปเมื่อสามปีก่อน ถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ศาลกำลังพิจารณาคดีอยู่ว่าทิศทางเป็นไปแบบไหน ผมว่าหลายๆคนคงไม่ทราบที่ผมไม่ทำประเด็นแตงโมจริงๆแล้ว โหนกระแสถูกถอดออกมา บางช่วงบางตอนเข้าสู่สำนวนในกระบวนการชั้นศาลแล้ว ผมเป็นพยานคนหนึ่งที่ถูกสอบปากคำ สิ่งที่ผมได้มีการยืนยัน บางช่วงบางตอนในโหนกระแสนำเข้าสู่สำนวนด้วย ผมอยากทำมากนะแต่ลำบากใจจริงๆ ว่าจะไปละเมิดอำนาจศาล สิ่งที่ให้ปากคำตำรวจไปแล้ว ถ้าวันนี้ไปทำแล้วไปทับซ้อนบางเรื่อง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทับซ้อนเรื่องอะไรบ้าง มันอาจจะนำมาซึ่งละเมิดอำนาจศาลได้ ผมไม่ได้เดือดร้อนคนเดียว ช่องสามผู้ร่วมรายการจะเดือดร้อนไปด้วย ผมรู้สึกว่าผมรับผิดชอบไม่ไหวจริงๆ ผมต้องกราบขออภัยเรื่องนี้ อยากให้ทุกคนเข้าใจผมด้วย ไม่ใช่ไม่รักแตงโม แตงโมเป็นน้องที่ผมรักมากคนหนึ่ง ทำงานมาด้วยกัน ผมก็อยากรู้ความจริง ผมสัญญาถ้าเรื่องนี้ถูกหยิบยกขึ้นมา ศาลหรือคดีอีกครั้ง ผมทำแน่นอน แต่ตอนนี้ผมอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากๆ ไม่เกี่ยวข้องกับทนายความ ไม่มีใครมาบงการผมได้ มีแต่พวกคุณที่พยายามให้ผมเข้าใจความคาดหวัง แต่บางเรื่องกราบขออภัยจริงๆ เอาไว้ถ้าเรื่องนี้ชัดเจนหรือคดี โหนกระแสทำแน่นอน ไม่ทิ้งแน่นอน ผมก็ทำเรื่องแตงโมแทบทุกมุมจริงๆ อยากให้เข้าใจผมด้วย ไม่มีเจตนาจะไม่ทำ จะตามเรื่องนี้เรื่อยๆ อยากให้เข้าใจผมด้วย อย่าบอกเลยว่าอยู่ข้างคนชนะหรอ ไม่ใช่เลย ผมอยู่ข้างความยุติธรรม การละเมิดอำนาจศาลเรื่องใหญ่กราบขออภัย ไม่อยากให้กระทบช่องของผม ถ้ามีการรื้อคดีผมทำแน่ ลองดูไปเรื่อยๆ